สวัสดีค่ะ สวัสดีกันแบบสดๆนะคะ จากโชว์รูม Benz Motor Mall ถนนรัชดาภิเษกนะคะ และคุณกำลังอยู่กับเน้งค่ะธิดาหวังดำรงเวชเน้งเป็น ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall นะคะ วันนี้นะคะเน้งก็มาพร้อมกับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยก็คือ C สองสองศูนย์ D นะคะ รุ่นย่อยท็อปสุดนะคะ เป็นตัว AMG Sport Package นะคะ เป็น AMG Dynamic ออกมาจากโรงงานนะคะ แบบท็อปๆเลย เมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งจะเอาตัว Exclusive นะคะ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปเนี่ยเข้ามาคันหนึ่งสีขาวนะคะ รีวิวอยู่ในห้องเคลือบแก้วจะเห็นว่าโอ้โหมีไฟนะคะ ที่ดูล้ำไฮเทคมากๆ วันนี้เราก็มารีวิวนะคะไลฟ์สดกันในมุมเดิมเน้งจะคอยอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะคะ แบบสดๆนะคะอยู่ในมือถือตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังดูอยู่ช่วยคอมเมนต์ทักทายเน้งด้วย หรือว่าจะส่งอีโมจิมาก็ได้นะคะ แบบว่าเราไม่รู้จะคุยอะไรดีก็ส่งอีโมจิมาทักทายกันได้ แล้วถ้าหากชอบดูไลฟ์สดของเน้งก็อย่าลืมช่วยกันขอคนละ หนึ่ง แชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะอย่างที่จั่วหัวไว้นะคะว่าตัว C สองสองศูนย์ D โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ตัว Facelift เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดเนี่ยเขาให้ออปชันเนี่ยมากกว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมาถึง ยี่สิบหก อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งเยอะมากๆนะ คือต้องบอกว่าใน Compact Sedan นะคะ หรือว่ารถเก๋งไซส์ย่อมนะคะ ไม่มีแบรนด์ไหนแล้วที่เขาจะทุ่มออปชันมาอลังการ แล้วจะมี Material ที่ไฮโซ ขนาดนี้นะคะ หลายๆออปชัน หลายๆ Material วัสดุที่ใช้ เราต้องเห็นอยู่ใน top tier ซีดานเท่านั้น แต่ทั้งหมดเนี่ยถูกเอามาอัดแน่นอยู่ใน C-Class คันนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย เดี๋ยววันนี้นี้จะพาทุกคนนะคะ ดูรอบๆรถนะคะ แล้วอธิบายออปชันกันแบบเต็มอิ่มกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอทักทายแฟนเพจสักนิดนึงในขณะที่ทุกคนที่อยู่ในนี้แล้วเนี่ย เอ่อกำลังดูความงามนะคะ ให้ดูความงามของชุดแต่ง AMG Dynamic Package ตัวนี้กันก่อน นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเวลาแปลกสักนิดนึงนะคะ ช่วงบ่ายสองนะคะ ก็แอดมินว่างตอนนี้นะคะ ขอประทานโทษสำหรับคนที่รอ ห้าโมงด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่ทีมงานของเราติดภารกิจในช่วงเย็นนะ ก็เลยต้องมาเร็วกันสักนิดนึงนะคะ วันนี้ Wi-Fi เราเป็นอะไรนะ ทำไมคอมเมนต์ ก็ไม่โหลดนะคะ อ่า ขอดูสักนิดหนึ่งนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ คุณวิทยา คุณจอยนะคะ คุณชัยยา สวัสดีค่ะ อ่า งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาภายนอกก่อนนะที่เรามองเห็นชัดเจนมากที่สุดเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่ง AMG Dynamic นะคะซึ่งชุดแต่งตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะเรียกว่าเกือบทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ภายนอกเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวกันชนหน้า AMG นะคะทางด้านท้ายเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเส้นโครเมียมนะคะยาวตลอดทางนะคะอยู่ทางด้านล่างพอเราเถิบสายตาขึ้นมานิดนึงเราก็จะเห็นตัวหน้ากระจัง Diamond Grille นะคะเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นออปชันที่ให้มาในตัวของ AMG Dynamic ทั้งสิ้นนะคะตัวหน้ากระจัง Diamond Grille ตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีเม็ดโครเมียมนะคะที่เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะกระจายตัวอยู่ทั่วเพิ่มความหรูหรายิ่งเวลาสะท้อนแสงเนี่ยสวยงามมากๆในส่วนของโลโก้ Mercedes-Benz ตัวนี้นะคะเราจะเห็นว่าดาวสามแฉกของเราเนี่ยเป็นโลโก้แบบทึบถ้าเราสัมผัสลงไปเนี่ยนะคะมันจะมีความทึบอยู่เพราะอะไรนะคะเพราะตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรดาร์เซนเซอร์นะคะเป็นตัววัดระยะห่างจากสิ่งกีดขวางที่อยู่ทางด้านหน้าของตัวรถนั่นเองนะคะเนื่องจากในสมัยนี้เรากำลังเข้าใกล้ของความเป็นรถขับเองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะระบบ Cruise Control ของของคันนี้มันก็เลยออกแบบขึ้นมาให้ทำงานร่วมกับตัว Distronic ตัวนี้นะคะเวลาที่มีอะไรเข้ามาใกล้รถก็จะสามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้เองอย่างอัตโนมัติเลยค่ะมาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะล้อแม็กก็เปรียบเสมือนมงกุฎของตัวรถนั่นเองนะคะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า AMG นะคะซึ่งเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์ของ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า AMG เลยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะเหมือนกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะห้าอันแล้วก็เป็น two-tone นะคะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมเราจะมองเห็นโลโก้ AMG ของตัวล้อแม็กอีกด้วยนะคะนอกจากนั้นจานเบรกค่ะของ AMG เนี่ยก็จะไม่ใช่ธรรมดาไม่เหมือน Exclusive ไม่เหมือน Avantgarde เพราะว่าจะเป็นจานเบรกขนาดใหญ่มีรูนะคะที่ช่วยระบายความร้อนในเวลาเบรกนั่นเองนะคะไล่สายตากันมาด้านข้างนะคะหลายคนจะบอกด้านข้างเนี่ยนะเวลาขับไปเนี่ยนะแทบแยกไม่ออกนะคะว่า C-Class หรือ S-Class เพราะเส้นสายของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงนะคะกับ S-Class ดับเบิลยู สองสองสอง มากๆนะคะผ่ากันมาข้างนี้เลยนะคะจะเห็นว่ามีโอ้โหมีคนโทรมาเลยนะคะอ่าสเกิร์ตข้าง AMG อีกด้วยนะคะมาดูข้างหลังกันบ้างยิ่งข้างหลังยิ่งเหมือน S-Class มากๆนะคะบอกเลยว่าจ่ายในราคา C-Class นะคะคันนี้วิ่งหมื่นโลเท่านั้นนะคะถูกกว่ารถใหม่ไปหลายแสนแล้วหาไม่ได้ด้วยจะบอกว่าของขาดมากๆในตลาดนะคะเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นด้านท้ายนอกเหนือจากชุดแต่ง AMG Sport Package ด้านหลัง Diffuser หลังนะคะมีความโครเมียมเงางามมีความเป็นครีบนะคะเป็นฟินสีดำที่ยื่นออกมาด้านล่างให้ความรู้สึกที่สปอร์ตมากๆนะคะตัวฝาท้ายของเขายังไม่ธรรมดาอ่าเดี๋ยวเราหยิบตัวนี้ออกมากันสักนิดหนึ่งนะคะ กุญแจนะคะอ้าวกุญแจเอามาทำอะไรกับทางด้านหลังนะคะ ซึ่งกุญแจอยู่ไหนล่ะ กุญแจหายไปไหนนะคะ หยิบกุญแจก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันนะคะ Hand Free Tailgate นะคะ ก็คือใช้กุญแจเนี่ยพกไว้ในตัว แต่ใช้ระบบเตะสัมผัส ก็จะสามารถเปิดประตูหลังได้ นี่แบบนี้นะคะ อวดก่อนกุญแจรุ่นใหม่มันจะเป็นแบบโครเมียมเงาๆ แล้วก็ตรงปุ่มกดเนี่ยมันจะเป็นผิว matte ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นผิว matte แบบด้านๆ นี่ ดูหรูหรามากๆนะคะ มาถึงเตะแบบนี้นะคะ ได้ไหมนะ เราก็ไม่ได้ลองก่อนนะคะ มีหรือเปล่าฟังก์ชันนี้ ไม่แน่ใจเนาะ เหมือน spec sheet จะมีนะคะ อ่า เปิดฝาท้ายออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นพื้นที่เก็บของ ซึ่งเรียกว่าใจกว้างในระดับหนึ่งเลยนะ คือสำหรับซีดานไซส์นี้นะคะ พื้นที่เก็บของให้ขนาดนี้เรียกว่าใจกว้างเลยทีเดียว นอกจากนั้นค่ะ เขายังทำฟังก์ชันนี้เรียกว่าแข่งกับ Compact เอส ยู วี ได้สบาย ก็คือการที่เราสามารถปลดสลักทั้งสองข้างนะคะ แล้วพับเบาะหลังลงไป ให้พื้นที่กว้างใส่ของตั้งแต่ด้านหลังเนี่ยยืดเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาปิดฝาท้ายนะคะ ก็สามารถปิดลงมาแบบไฟฟ้าง่ายๆแบบนี้ค่ะ คราวนี้ค่ะทุกคนนะคะ ทีเด็ดนะคะ ก็คือด้านในตัวรถนั่นเอง ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยออปชันนะคะที่มากมายจริงๆ คราวนี้เราจะเข้าออกรถนะคะ ถ้าเทียบกับตัวรองท็อปหรือ Exclusive เนี่ย เขาจะมีออปชันนี้เหมือนกัน ก็คือตัว Keyless Go เราสามารถเข้าออกรถได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ก็คือพกกุญแจสวยๆอันนี้นะคะ ขอใส่ไว้ในกระเป๋าเลย สัมผัสแบบนี้ก็คือเปิดนะคะ กระจกมองข้างจะหันออกมาทักทายเรานะคะ ปั๊บ โอ้โห หล่อและสวยในเวลาเดียวกันนะคะ โฉมนี้เนี่ยบอกเลยว่าผู้ชายก็ใช้ดี ผู้หญิงก็ใช้ดีจริงๆนะคะ เป็นการออกแบบที่ลงตัวมากๆนะคะอ่าขอซูมเข้าไปข้างในแล้วดึงออกมานิดนึงนะคะ ให้ทุกคนได้รับความรู้สึกที่สมจริงที่สุดไปพร้อมๆกันกับเราเลยนะคะ โอ้โห สวยอลังมากๆนะคะ ภายในที่เป็น AMG เนี่ย นอกจากความสวยแล้วนะคะ มันยังมาพร้อมกับออปชันนะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง อันดับหนึ่งก่อนเลยนะคะ รูปทรงเบาะและ material ที่ใช้เนี่ยมีความพรีเมียมมากๆนะคะ เบาะของเราวิ่งมาแค่ หนึ่ง หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยใหม่เอี่ยมอ่องอย่างที่คุณดูอยู่สดๆ ในกล้องตอนนี้นะคะ มาพิสูจน์ของจริงได้เลยว่าใหม่เหมือนกันไหมนะคะ รูปทรงเบาะสปอร์ตที่ทำด้วยหนังสีแดง มีเฉพาะในตัว AMG เท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แผงประตูก็จะทำด้วยหนังสีแดงเช่นเดียวกัน ในขณะที่ตัวด้านบนนะคะคอนโซลก็จะทำด้วยหนังสีดำนะคะหรูหรามากๆ ซึ่งอย่างที่เน้งบอกไปว่าออปชันที่เป็น Material เนี่ยการเลือกใช้วัสดุที่มันพรีเมียมอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันต้องอยู่ใน S-Class มันต้องอยู่ใน Series เจ็ด เท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่าเอามาใส่ไว้ใน C-Class นะคะ ให้เราได้เป็นเจ้าของกันอย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะจะเห็นว่าพวก trim ต่างๆ ก็จะใช้เป็น brush อลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะคะ มีความเนียนใหม่เอี่ยมอ่องนะ แทบไม่มีรอยอะไรเลย เพราะว่ามันใหม่มากจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ขอลงไปนั่งเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้รีวิวนะคะ ภายในกันแบบเต็มๆ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะคะ จะเห็นว่าตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ย เขาจะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีปุ่มยางอยู่ เพิ่มความแบบแรง F เพิ่มแรงเสียดทานในการที่เราเหยียบนะคะ เราก็เหยียบแล้วก็ตัวปุ่ม Engine เนี่ยเขาจะมีไฟเหมือนสามมิตินะคะกระพริบแบบเข้มอ่อนเข้มอ่อนนะเหมือนแบบเรียกนะสตาร์ทฉันเถอะสตาร์ทฉันเถอะประมาณนี้นะคะ หน้าจอของเราอ่ะก่อนที่เราจะจริงจังกับภายในไปมากกว่านี้ ขอ Studio Light ก่อนนะคะ แสงไฟธรรมชาติของเราเลย นี่นะคะ หลังคาแก้ว panoramic เต็มบานนะคะ แค่หลังคาก็หลายแสนแล้วนะคะ มูลค่าของออปชันนะคะ ก็นะคะโปร่งโล่งสบายแบบนี้ หรือถ้าใครอยากได้อารมณ์แบบเห็นท้องฟ้า แต่ไม่อยากจะแบบได้อากาศข้างนอกก็สามารถที่จะปิดแต่ชั้นกระจกนะคะ ได้เช่นเดียวกัน เมื่อเรานั่งลงมานะคะ พวงมาลัยเนี่ยก็เหมือนโลกทั้งใบเป็นของเราแล้วค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นวัสดุที่พรีเมียมมาก ๆ เป็นพรีเมียม Nappa Leather ของ Benz นะคะ จะเห็นว่าเป็นหนังที่ไม่มี grain ไม่มีลายอะไรเลย เป็นหนังลูกวัวนะคะ ที่เนียนมาก ๆ นะคะ แล้วก็ตรง grip จับเนี่ยเขาก็จะทำเจาะรูเอาไว้เพื่อให้มันเพิ่ม grip เพิ่มแรงเสียดทานให้เราจับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วโอ้โหสามก้านปลายตัดอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ AMG เลยที่หลาย generation มาแล้ว เขาจะออกแบบให้พวงมาลัยเนี่ยด้านล่างเป็นลายปลายตัดนะคะ เป็น signature ของค่าย AMG เขาเลย ตรงนี้จะมี สาม ก้านนะคะ เป็นโครเมียม แต่เป็นโครเมียมแบบ galvanize ก็คือเป็นโครเมียมแบบ matte นะคะ จะมี texture matte matte มันจะไม่เงา มันจะไม่แบบตะโกนเกินไปว่าฉันโครเมียมนะคะ แต่ว่ามันจะดู humble ดูหรูหราแบบไม่พยายามมากจนเกินไปนะคะ พวงมาลัยสองอันนี้เนี่ย มันมีออปชันเยอะมากๆ มากที่สุดที่ Benz เคยใส่มาในพวงมาลัยเลยก็ว่าได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะเห็นตัวสีดำสองฝั่งที่อยู่บนพวงมาลัยนะคะ อันนี้คือตัว Touch นะคะ จะเห็นว่านะคะหน้าจอของเรานะคะจะเป็นหน้าจอสีทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ทั้งหมดนะคะ แต่เขายังทำให้อารมณ์เนี่ยเหมือนกับเข็มไมล์นะคะ เหมือนเข็มความเร็ว เหมือนเข็มรอบเครื่อง แต่ถามว่าจริงๆมีแบบเข็มที่เราจับได้เป็นแท่งๆไหม ไม่มีอีกต่อไปนะคะ เป็นจอ แอล ซี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนพอเป็นจอ แอล ซี ดี เราจะเลือกหน้าจอยังไงก็ได้นะคะ เลือกธีมได้เหมือนมือถือเรา เหมือนไลน์เราอย่างเงี้ยค่ะ เลือกธีมเลือกสีต่างๆ ก็คือได้เลยง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถเลือกฟังก์ชันอื่นๆได้มากเหมือน iPad เครื่องหนึ่ง คือนึกภาพแม้แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะเลือกฟังก์ชันมันก็คือกดๆไปแล้วก็มี ห้าหก อันเป็นอนาล็อกประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้ก็คือเลือกได้แทบจะเหมือนตัวจอหลักเลย นะคะ ทั้ง Navi อะไรต่างๆอ่ะ อีกอันหนึ่งที่จะมีประโยชน์มากๆนะคะ ก็คือเรื่องของ Cruise Control นะคะที่แทบจะเป็นรถที่ขับเองซะแล้วนะคะ ตอนนี้พอเราตั้ง Cruise Control เอาไว้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้อย่างง่ายดายมากๆ แค่ผลักนะคะ ตัวปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่มือเราตรงนี้ เราก็เลือกนะคะ ระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้านะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่า โอเค ฉันจะขับแบบ Cruise Control แล้วนะ แล้วก็อยากให้รถของเรากับรถคันหน้าห่างกันหรือใกล้กันแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเลือกได้เลย อ่ะ นอกจากนั้นค่ะ เดี๋ยวลองเข้าฝั่งนู้นบ้างเนาะ จะได้อธิบายในส่วนของคอนโซลกลาง บ้างนะคะ ระหว่างนี้ค่ะ เนื่องจากเราอยู่ในไลฟ์แบบสดๆเลยนะคะ ใครที่มีคำถามอะไร ก็ถามมาเลยนะคะ นิ้งจะคอยตอบเลยนะคะ คุณชยาบอกสวย คุณวิทยาบอก พอมี Sprinter หลุดรอดมาให้รีวิวไหม อืม ก็อาจจะมีบ้างนะคะ อยากได้ Sprinter กันใช่ไหมอ่ะ อืม เดี๋ยวถ้ามีมาจะรีวิวให้ดูนะคะ Ducati ไม่ได้ขายนะคะ Ducati เป็นรถช่างกล้องนะคะ หาเงินด่วนอยากได้รุ่นนี้ค่ะ คุณฟ้าใส เห็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอานนท์อ่ะ ข้างในมุมนี้จะบอกว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดสำหรับ C-Class รุ่นนี้ในสายตาของเน้งนะคะ เพราะเน้งรู้สึกว่าคอนโซลกลางนี่คือฟาดมากนะคะ ทุกอย่างจบปิดการขายได้ที่คอนโซลกลางอย่างเดียวเลยนะคะ เขาจะเป็นคอนโซลกลางที่ออกแบบแบบโอบล้อมตัวเรานะคะ เขาจะใกล้เรายกขึ้นมาใกล้เราถึงตรงนี้ เราวัสดุตรงนี้นี่คือแบบดูแพงมากนะคะ คือเป็นคล้ายๆกับ Kevlar แต่ว่าเป็น Kevlar แบบที่ใช้เส้นโลหะถักทอกันอยู่ข้างใน แล้วก็มีการเคลือบด้วยวัสดุผิว matte คือจับไปแล้วฟินมากอะอยากจะนั่งลูบให้ได้ทั้งวันนะคะ คือแบบ เดี๋ยวจะหาว่าโรคจิตนะคะ แต่ว่าจับแล้วแบบโอ้ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ แล้วเขาทำแล้วลงตัวมากๆ ระหว่างช่องแอร์วงกลมที่ดูเรโทรแบบให้ความรู้สึกในยุคแบบ สามสิบ ยุค ห้าสิบ นะคะ มีความกลมแต่แฝงด้วยความโครเมียมเงาหรู แล้วก็ตั้งอยู่บนคอนโซลกลางที่มีวัสดุที่แบบพรีเมียมมากๆนะคะ มีนาฬิกาเรือนโปรดของเน้งอยู่ตรงนี้ด้วย มีโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ สวยงามหรูหรามากๆนะ ชอบโลโก้ตรงนี้มาก ใครสักคนช่วยเอานาฬิกาเรือนนี้มาทำเป็นนาฬิกาข้อมือได้ไหมนะ จะใส่ทุกวันเลยนะคะ แล้วข้างบนคอนโซลกลางตัวนี้เนี่ยก็คือจอใหญ่นะคะ ซึ่งโอ้โห อลังนะคะ คือบอกแล้วว่า C-Class แต่ออปชันอย่างกับ S นะคะ จอใหญ่อลังตัวนี้ควบคุมได้ทั้งจากคนขับนะคะ ขับไปสวยๆ ไม่ต้องเอื้อมมงเอื้อมมือมาหาอะไรอย่างนี้ให้งงไม่ต้องเลยนะคะ นี่เลย กดปุ่ม Home นะคะ กด Play เลือกเมนูนะคะ นี่จะเห็นว่าเน้นควบคุมทุกอย่างจากที่พวงมาลัยนะคะตอนนี้ Navigator ก็เป็นฟังก์ชันของรุ่น Exclusive ขึ้นไปนะคะ ถึงจะมี Navi หรือถ้าเป็นสำหรับนะคะ คนที่เรารักค่ะ นั่งอยู่ข้างๆเราตรงนี้นะคะ ก็หมุนหมุนกดกดนะคะ ใช้ทั้งตัว Trackpad ตัวนี้ หรือว่าตัว Command Controller กดได้เลย สำหรับแป้นควบคุมตัวนี้นะคะ เต็มไปด้วยฟังก์ชันที่เรียกว่าใช้ได้ทุกวันนะ คือวันนี้เนี่ยเราจั่วหัวไลฟ์ด้วยคำว่า ยี่สิบหก ออปชันที่มากกว่าตัว Low นะคะ แต่ถามว่า ยี่สิบหก เนี้ยได้ใช้ทุกอันเลยนะ ไม่มีอันไหนที่เรียกว่าให้มาเกินจริงนะคะ ทั้ง นี่เลยนะคะ Parking Pilot รถคันนี้จอดเองได้อัตโนมัตินะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา รอบคันหมดทั้งคันนะคะ กล้องหน้าหลังซ้ายขวา มีทั้งตัว Radar Sensor ที่ภาษา Benz เขาเรียกว่า Distronic Brake อยู่ทางด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าใกล้ที่จอด เราสามารถที่จะกดปุ่มตึ้ง แล้วให้รถหาที่จอดเองว่ารูไหนฉันเข้าได้ รูไหนฉันถอยพ้นนะคะ แล้วรถจะทำการหักเลี้ยวพวงมาลัย เหยียบคันเร่งเหยียบเบรก แล้วเราก็แบบ นั่งกดเช็คอินสวยๆนะคะ ให้รถเข้าจอดในในที่ของตัวเองได้ นอกจากนั้นค่ะ ฟังก์ชันของการขับขี่นะคะ ขอเล่าประกอบในเรื่องของเครื่องยนต์ไปเลยแล้วกันนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ ที่มีแรงบิดมากถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร แรงบิดมาก สี่ร้อย นิวตันเมตร แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาที่เราแซงเปลี่ยนเลนน่ะ ไม่ต้องรอนะคะ กดปุ๊บมาเลยนะคะ เวลาที่เราแบบมีใครจี้ตูด แล้วเราต้องการจะ boost ให้มันพ้นจากสภาวะในขณะนั้นออก กดปุ๊บมาเลยนะคะ แรงบิดมาก็คือตีนต้นดีออกตัวดีนะคะ ในขณะที่ให้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ความไว้วางใจได้ในสไตล์ของเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งต้องบอกว่ายิ่งใน gen ใหม่ๆเนี่ยมันยิ่งออกมาน้อยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ พอเครื่องยนต์เป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลยนำมาสู่โหมดของการขับขี่นะคะทั้ง สี่ โหมดนะคะ ทั้ง สี่ โหมดนี้ใช้เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด เก้า G-Tronic นะคะ โอ้โห สมัยก่อนนะ เกียร์ สามสี่ สปีดนะ สมัยนี้เด็กๆนะคะ มาจนถึง ห้า สปีดก็หรูแล้วนะ พอ เจ็ด สปีดนี่คือหรูมาก พอสมัยนี้รถเกียร์ เก้า สปีดนะคะ คือถามว่าจะ shift ถี่ไปไหนนะคะ ก็คือถี่มากนะคะ แต่เกียร์สมัยนี้เขาเป็นเกียร์ ดี ซี ที นะคะเขาเป็นเกียร์คลัตช์คู่เขามีคลัตช์อยู่ สอง คู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์เขาเนี่ยจะทำได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ เก้า สปีดกับเครื่อง สองพัน ซีซี ดีเซล สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะ ให้อะไรเราได้บ้างนะคะ ให้โหมด Sport Plus กับเราที่ตราตรึงใจนะคะ โหมดสปอร์ตโหมด Sport Plus กับโหมด Sport ต่างกันตรงที่ว่า ตัวโหมด Sport Plus เนี่ยสามารถที่จะตัดระบบ อี เอส พี ทิ้ง ก็คือระบบช่วยเหลือการทรงตัวนะคะ ตัดทิ้งได้ให้ความรู้สึกดิบเถื่อนของตัวรถนะคะ หรือโหมด Comfort นะคะ เป็นโหมดที่มากับตัวรถก็คือโหมดปกติเลย หรือว่าถ้าใครอยากประหยัดมากขึ้น ก็สามารถที่จะใช้ Eco ได้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยบางคนเขาใช้ถึง สิบ ปลายๆนะกิโลเมตรต่อลิตร สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ได้เลยทีเดียว สามารถแล้วนอกจากนั้นมีโหมดติดแตกให้อีกโหมดหนึ่งโหมด Indie ค่ะ หรือว่าโหมด Individual นั่นเองนะคะ เคยไหมคะ ที่แบบว่าก็อยากได้แบบ handling แบบชิลๆอ่ะ แต่ว่าแบบอยากได้เครื่องแรงๆอ่ะ ได้นะคะ ปรับแยกกันได้ในโหมด Indie ของเรานั่นเองนะคะ สามารถที่จะปรับได้อ่ะดูข้างหน้ากันไปหอมปากหอมคอแล้วนะคะ พูดถึง Entertainment หน่อยหนึ่งแล้วเราจะเข้าไปข้างหลังกัน แน่นอนตอนนี้เรากับสมาร์ทโฟนแยกกันไม่ออก เพลงที่เราฟังนะคะ หลายคนอยู่ในสมาร์ทโฟน หลายคนฟัง YouTube นะคะ เชื่อมต่อกับตัวรถได้เลย ผ่าน Apple CarPlay ก็ได้ หรือถ้าใครไม่ชอบผ่าน Apple CarPlay ก็คือให้ตัวรถเป็นแค่บลูทูธอย่างเดียวก็ได้นะคะ เครื่องเสียงนะคะ ซูมให้ดูเลย Burmester สุดเทพออกมาจากโรงงาน และที่มากกว่านั้นคือตัว tweeter หรือว่าตัวเสียงสูงนะคะ ก็คือเป็นของ Burmester ที่เจ้าของเก่าจ่ายตังค์เป็นพิเศษใส่มาให้เพิ่มด้วยนะคะ พรีเมียมมากๆอ่าเรียกว่าครบเครื่องนะคะ ทั้งช่วงล่างนะคะ ชุดแต่งภายนอก ความอลังหรูหราภายในเลขไมล์ที่น้อย คราวนี้ไปดูเบาะหลังกันนะคะ ว่านั่งสบายและใส่ของได้เยอะขนาดไหนค่ะ ภายในนะคะที่บอกว่าเป็นสีแดงนะคะ พอมันเป็นรถสี่ประตูอะมันก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะ คือเราอาจจะเคยชินกับรถสปอร์ตนะถึงจะเป็นเบาะแดงนะคะ แต่พอเป็นรถสี่ประตูแล้วเบาะแดงอ่ะมันเหมือนได้ขับรถสปอร์ตทุกวันในขณะที่เฮ้ยเราได้ความสบายของเก๋งเราได้ออปชันได้ความกว้างของเก๋งนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเน้งว่ามันเป็นอะไรที่win-win มากๆ นั่งอยู่ณจุดนี้นะคะ ขนาดของ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เป็น C-Class ที่ใหญ่ที่สุดที่ Mercedes-Benz เคยสร้างมานะคะ ทั้งยาวทั้งกว้างกว่า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะคะ แล้วฟังก์ชันนี้คือเด็ดมาก คนที่ลังเลกับ เอส ยู วี อยู่ บางคนเห็นฟังก์ชันนี้แล้วคือจบเลยคุณเน้ง ไม่ต้องคิดแล้ว พับเบาะลงมาเลยค่ะ พับเบาะลงมาแบบนี้เลย นั่งสวยๆ สบายๆ คนหนึ่ง แล้วก็ใส่ของมาตรงนี้ได้ เรากับสัมภาระเรานั่งด้วยกันได้ บางคนเป็นกระเป๋ากอล์ฟ บางคนเป็นกระเป๋าเดินทาง บางคนเป็นคอลเลกชันรองเท้า บางคนเป็นอุปกรณ์เขียนแบบนะคะ บางท่านมีลูกค้าเป็นสถาปนิกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นยาวๆ แท่งๆ อะไรแถวนี้ก็จัดไปนะคะ หรือนะคะอ่านั่งพร้อมกันไปนะคะ ปิดตัวม่านข้างประตูนะคะได้อ่ามีม่านข้างมีม่านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวกดให้ดูสักนิดนึงนะคะ ซึ่งออปชันเหล่านี้บอกแล้วนะคะ สมัยก่อนเนี่ยมันต้อง S อย่างเดียวนะคะ ถึงจะมีม่าน privacy ขนาดนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเน้งลงด้วย เดี๋ยวพับเบาะให้ดูค่ะว่าพับแล้วเป็นอย่างไร นี่คือการพับเบาะทั้งหมดนะคะ ตัวนี้พับได้นะคะ แบบแยกกันหมดเลย ใส่ของเข้าไปยาวๆนะคะ ใครที่มีลูกเล็กนะคะ ลูกหลานก็สามารถที่จะล็อก car seat นะคะ ในระบบของ ISOFIX ได้เลย โอ้โห สะดวกสบายมากอะน่าใช้มาก คือฟาดเลยนะ หลายคนที่กำลังลังเลอยู่กับ เอส ยู วี พอเห็นพับเบาะได้นี่คือจบเลยคุณเองคันนี้นะคะ ง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เพิ่งวันอะไรเอง เปิดสัปดาห์มาวันจันทร์นะคะ ยังมีเวลานะคะที่จะมาดูนะคะ ก่อนคนอื่นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาทีมงานของเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ มาเล่าเรื่องจัดไฟแนนซ์เรื่องของแถมนะคะ แถมให้กันนิดนึงก่อน นะคะ หลายคนถามมาว่าเฮ้ยคุณเน้งน่าจะบอกไปเลยอะเรื่องไฟแนนซ์จะได้ไม่ต้องไปถามนะคะอ่ะได้เลยจัดให้นะคะ คันนี้อ่าเนื่องจากเป็นรถปลายปี สองพันสิบเก้า นะคะเขายังมีwarranty ศูนย์เบนซ์อยู่จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปลายปีนี้นั่นเองนะคะ ก็เกือบปีเลยทีเดียวนะคะ โชว์รูมเบนซ์มอเตอร์มอลล์ของเรายังมีแพ็กเกจนะคะ ดูแลรถนะคะ แถมให้นะคะ ทั้งตัวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองฟรีนะคะ หนึ่ง ปี สอง ครั้งนะคะ แพ็กเกจเคลือบแก้วภายนอกพร้อมสปาภายใน สอง ปี สี่ ครั้งนะคะ แล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ Roadside Service ให้อีก หนึ่ง ปีอีกด้วยนะคะ คันนี้ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่น จัดไฟแนนซ์ได้หนึ่งล้านเก้าแสนบาท ดาวน์ สี่แสนเก้าหมื่น บาท ผ่อน ห้า ปี เดือนละ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ โดยทั่วไปก็มีรายได้เป็น สอง เท่าของยอดผ่อนนะคะ statement ดีไม่มีเครดิตบูโรนะคะ ก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ แล้วค่ะ เนื่องจากว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สดนะคะ แต่หลายท่านเลยส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะมาดูย้อนหลังนะคะ เพราะบอกว่าตอนกลางวันทำงานนะคะไม่ว่างนะคะ มาดูย้อนหลังแต่อาจจะไม่ทันนะคะ เพราะว่ามีคนจองไปแล้วนะคะ แล้วทำยังไงดีคุณเน้งไม่เคยมาทันไลฟ์สดเลยนะคะ สามารถที่จะกดเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้นะคะ ใน ไลน์ Open Chat คืออะไรนะคะ คือกลุ่ม ไลน์ ที่แอดมินจะเป็นคนอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดนะคะ ย้ำว่าเราจะเอาให้ดูก่อนไลฟ์สดเพื่อให้ลูกค้าตัวจริงเนี่ยที่เป็น Die Hard Fan ของเราเนี่ยที่อยู่ในกลุ่ม ไลน์ สามารถที่จะตัดสินใจเลือกจองของสวยนะคะ ก่อนคนที่จะมาเห็นในไลฟ์ใน Public นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหารถอยู่แบบจริงจังนะคะ แฝงตัวเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเน้งกับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะคะ AMG ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift หนึ่งหมื่น กิโลคันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วในไลฟ์สดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ค่ะ เน้งจะมีอะไรเด็ดๆ มารีวิวให้ดูก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ